สำหรับใครที่กำลังหารถเก๋งนะครับงวดเบาๆนะครับ 3-4 พันนะครับก็วันนี้มีคันนี้มาแนะนำกันเลยนะครับกับ Mitsubishi Mirage 1.2 GLX ปี 2013 นะครับคันนี้ไมล์120,000เท่านั้นเองนะครับผมรถบ้านแท้ๆเลยนะครับเผื่อใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูคันนี้ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับผมเซียวโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศอีกแล้วนะครับผม เจอกับรถสวยราคาถูกบายซีราครับวันนี้มีรถเก๋งอีโคคาร์ราคาถูกนะครับเป็นแฮชแบ็ก5ประตูเบาะหลังพับได้นะครับอเนกประสงค์ไปอีกแบบหนึ่งเผื่อใครกำลังหานะครับรถใช้ในช่วงที่จะ หน้าร้อนนี้หรือจะหน้าฝนหน้านี้นะครับก็แนะนำคันนี้ด้วยกันเลยนะครับมาเดี๋ยวผมพาไปดูออปชันต่างๆด้วยกันครับ สำหรับเจ้า Mitsubishi Mirage คันนี้นะครับก็มาด้วยสีฟ้านะฮะสีฟ้าสดใสเลยทีเดียวนะครับดูดีดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะฮะเป็นรถแฮชแบ็กนะ5ประตูนะครับสวยเลยทีเดียวมาด้วยแม็กแต่งเลยนะครับผมนะโอเคพามาดูรอบๆคันกันดีกว่านะฮะคันนี้ต้องบอกว่าเรามีการเก็บสีนะครับมีการเก็บสีเก็บงานนะเพราะเนื่องด้วยอายุรถด้วยนะครับแล้วก็ สีฟ้าด้วยนะครับบางทีมีรอยขีดๆข่วนๆนะฮะก็ทำให้เห็นชัดเจนนะครับนะคันนี้นะครับไม่มีอุบัติเหตุนะครับก็มีแค่ตรงด้านตรงนี้นะครับที่ ถูกถอยชนนะครับนิดนึงนะครับก็กระโปรงบุบไปนี่เราเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสำหรับคันนี้นะครับก็สวยๆเลยนะครับใช้เงินออก 9,000 นะครับนะฮะประมาณ 5-6,000 ประมาณนี้ก็ได้นะครับก็ค่างวดอยู่ประมาณ 4,000 นะครับคันนี้นะมีรับประกันศูนย์นะครับ1 ปีนะครับ 35,000 กิโลเมตรนะครับเครื่องยนต์เกียร์แอร์ช่วงล่างนะครับของธนชาตินะคันนี้นะครับบอกว่าซื้อไปนะครับสบายใจได้เลยมีปัญหาเข้าศูนย์ซ่อมเลยนะครับผมมาด้วยแม็กแต่งนะครับแล้วก็คันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่ด้วยนะได้ยางใหม่4เส้นด้วยนะครับผมซื้อไปแบบใช้กันแบบสบายๆนะติดฟิล์มใหม่ให้แล้วนะครับนะติดฟิล์มใหม่ให้แล้วนะฮะก็งวดถูกๆครับงวดเบาๆนะฮะก็คุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่อยากได้อีโคคาร์นะครับแบบนี้ไปใช้นะครับ ก็คันนี้นะครับต้องรีบตัดสินใจเลยนะครับนานๆนะเรามีรถแบบนี้เข้ามาทีหนึ่งนะครับผม มาดูส่องดูกันนะฮะอย่างที่บอกนะครับคันนี้มีเก็บสีเก็บงานรอบคันนะครับผมนะ แต่ก็สวยแน่นอนครับผมนะเก็บอย่างสวยเลยทีเดียวนะครับเรื่องอุบัติเหตุหนักไม่มีนะฮะมีเล็กน้อยๆก็มีบ้างนะครับผมนะตามการใช้งานนะครับ มาดูครับ ด้านหลังตรงนี้นะเดี๋ยวต้องทำเรียกว่ากระดานนะครับแล้วก็ปูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่มีรอยผุฮะไม่มีรอยผุไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะคันนี้นะ นี่ภายในกว้างๆนะครับ เบาะหลังก็สามารถ พับได้นะฮะพับได้ผมอย่างที่บอกว่ามันเป็นรถอเนกประสงค์นะนี่ไงนะพับยาวๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ นี่อเนกประสงค์นะฮะมาดูนะด้านหลังไม่มีนะครับน็อตเดิมอะไรเดิมนะฮะคันนี้ อย่างที่ผมบอกมีแค่ส่วนของกระโปรงหน้าอย่างเดียวนะครับที่ถูกถอยชนนิดหนึ่งนะครับนอกนั้นก็เดิมหมดนะคันนี้นะอันนี้สบายๆครับ กับงวดเบาๆงวดถูกๆคันนี้โอเคมาเดี๋ยวเราผมพาไปดูด้านในกันก่อนนะครับผมนะ คันนี้ก็เป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้านะฮะ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผมนี่เบาะพับได้เก็บได้นะครับข้างหลังก็กว้างพอควรนะฮะเพราะมันเป็นแบบแฮชแบ็ก5ประตูก็กว้างอยู่นะครับน่าใช้งานอยู่นะฮะ โอเค ต่างๆนะครับ มาดูด้วยกันนะด้านในนะครับเพดานนะสวยสะอาดนะครับผมนี่ คอนโซลต่างๆนะครับ เบาะผ้านะฮะเกียร์ออโต้นะครับ เนี่ยสวยงามครับสวยงามเลยทีเดียว นะฮะ อันนี้เราติดฟิล์มใหม่ไปแล้วนะครับอย่างที่บอกนะนี่7วันนะครับห้ามเอากระจกขึ้นลงนะครับก็กระจกเป็นระบบไฟฟ้านะครับผมนี่ เราสามารถพับไฟฟ้าได้นะครับปรับไฟฟ้าได้นะครับกุญแจเป็นแบบธรรมดานะคันนี้เป็นแบบกุญแจธรรมดานะครับ พวงมาลัยนะฮะก็รอยถลอก รอยลอกอะไรก็น้อยนะครับไม่แทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับผม เก้าอี้ต่างๆนะครับสวยเลยทีเดียว สวยงามมากๆนะฮะ อย่างที่ผมบอกครับมีรอยเดียวจริงๆนะคันนี้นะครับเป็นรถที่ซื้อจากที่นี่ไปแล้วก็เอามาตีเปลี่ยนนะครับเอามาตี turn นะฮะ รถกระบะไปนะครับผมโอเค มาเรามาสตาร์ท เครื่องดูกันดีกว่านะครับ ก็สตาร์ทติดง่ายครับ ไอ้ไฟ error ตรงนี้2อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปเช็คศูนย์อีกทีนึงนะครับไม่ต้องห่วงนะซื้อรถที่นี่ไปไม่มีไฟโชว์ไม่มีอะไรใช้ไม่ได้แน่นอนนะครับนะ เลขไมล์นะครับ 128,307 กิโลเมตรนะครับผม นะมาด้วยหน้าจอวิทยุ FM AM แล้วก็มีช่องใส่ CD ให้ด้วยนะครับมี AUX นะฮะ คันนี้ใช้ได้เลยนะครับวิดีโอต่างๆ CD Compact นะครับแต่รู้สึกว่าไม่มี USB นะไม่มี USB อ๋อมีนี่ไง USB นะ USB ก็ใช้ได้นะครับ <laughs> แสดงว่าครบเลยอ่ะพอก็ใช้ได้นะครับระบบแอร์ก็เป็นระบบธรรมดานะครับธรรมดานะ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นไม่ต้องห่วงนะครับมีช่องวางใส่ของใส่อะไรวางแก้วนะครับเกียร์ออโต้นะครับ4 speed นะครับตรงนี้เป็นเกียร์ S ก็ได้นะครับเกียร์ low นะขึ้นเขาลงเขาได้เลยนะครับผมแอร์ เย็นแน่นอนนะครับมีแอร์แบ็ก2ลูกนะฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับมีช่องวางของต่างๆด้วยนะครับตรงนี้นะ เครื่องเสียงถือว่าเสียงดีเลยนะครับ <laughs> โอเคนะฮะอย่างบอลนะครับนะไฟโชว์2ดวงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าศูนย์เช็คให้เรียบร้อยทำให้เรียบร้อยนะครับผมโอเคนะกระจกพับได้นะฮะ นี่เป็นไงล่ะรุ่นนี้กระจกพับได้อ่ะ นี่ไฮโซนะครับไฮโซ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องด้วยกันนะครับว่าห้องเครื่องเป็นยังไงกันบ้างนะครับคันนี้นะ เนี่ยร้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมก็ท่านใดสะดวกมาไม่ว่าอุบลราชธานีอยู่ใกล้ๆยโสสุรินทร์ร้อยเอ็ดนะครับก็แวะมาได้แต่ถ้ามาไม่ได้นะครับทางผมมีบริการทำสัญญาแล้วก็ส่งรถให้ถึงที่เลยทีเดียวนะครับเนาะเรามีบริการ แบบนี้ให้ลูกค้านะฮะสบายใจได้เลยนะครับ อ่ะโอเคนะฮะน็อตนะกระโปรงนะน็อตเดิมนะครับต่างๆเดิมนะคันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ สวยจริงๆนะสวย แล้วก็น่าใช้นะครับเพราะว่าเป็นรุ่นอีโคคาร์รุ่นเล็กนะครับ นี่เห็นไหมน็อต โอเคนะครับ แบตเตอรี่ได้ลูกใหม่แน่นอนครับเป็นลูกนี้มันลูกเล็กเกินนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ นะสวยนะครับนะ โอเคครับใครที่หารถงวด 3,000 อยู่ก็เสนอคันนี้ด้วยกันเลยนะครับผมก็สวยๆครับกับ Mitsubishi Mirage 1.2 GLX นะครับปี 2013 นะครับราคาเพียงแค่ 208,000 บาทนะครับผ่อนเพียงแค่ 3,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับประมาณ 4,000 เนาะโอเคครับถึงท่านใดสนใจอะไรยังไงก็ติดต่อผมได้เลยนะครับเซลโยนะครับ0614744451 นะครับหรือที่ LINE นะครับ RZ444 นะครับทิ้งไว้ตรงข้างล่างข้อความนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไม่ว่าทางช่องทาง YouTube ผมหรือเพจร้านรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศก็ดูรถทุกคันได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ